สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ จะพา FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับ มารับชมครับ เลขล็อกบัวใหญ่นะครับ เป็นชุดล็อกบัวใหญ่นะครับ เป็นชุดตรงๆ นะครับ ตรงๆ ไม่ต้องกลับนะครับผม งวดวันที่ 16 ตุลาคม 2566 โค้งสุดท้ายแล้วครับผมนะครับ เอางวดนี้ได้มาแล้วนะครับ คุณปุ้ยบัวใหญ่บอกได้มาแล้ว เป็นชุดล็อกตรงๆ บนล่างนะครับ จะมาฟังนำกันนะครับ ว่าเพิ่นจะเน้นจะเด่นชุดไหนมาให้นะครับผม ซ่อมเบิ่งก่อนก็ได้ ถ้าท่านใดยังท่านใดมั่นใจนะครับ งวดนี้คุณปุ้ยว่ามั่นใจในชุดนี้นะครับ ในชุดล็อกนะครับผม เอาจังมาฟังมาชมนำกันครับ คุณปุ้ยอยู่ในสายนะครับผม มาฟังนำกัน สวัสดีครับคุณปุ้ยครับ
สวัสดีครับผม
ครับ โค้งสุดท้ายแล้วนะครับ
ครับผม
จังไหนชุดล็อกเข้างวดนี้จะลงให้ FC แม่นบ่
ครับผมครับ
มีความมั่นใจเท่าใดงวดนี้
ก็มั่นใจครับผมครับ
มั่นใจคือเก่าเนาะครับ เพิ่นคำนวณ เพิ่นได้มาเนาะครับ เพิ่นก็อยากจะลงให้ FC ได้เบิ่งเนาะครับผม เป็นชุดล็อกบัวใหญ่ ตรงๆ แม่นบ่ครับคุณปุ้ย
ครับผม
ครับ เป็นชุดบนล่าง
ครับผมครับ เป็นชุดบนล่าง
ครับผม จักคู่ครับคุณปุ้ย
เก้าคู่ครับผม
เก้าคู่ตรงๆ ท่านผู้ชม เป็นล็อก เว้นมาจักงวดครับ เว้นมาสองงวด สามงวดเนาะ
ประมาณสามงวดครับผม
ประมาณสามงวด เอา หาส่งท้ายเนาะพี่น้องนะครับ ช่วงปลายปี <laughs> ช่วงใกล้ๆ นี่ครับ ห้างวดนี้ ผู้ใดถ้าบ่มั่นใจก็ซ่อมไปเบิ่งก่อนก็ได้เนาะคุณปุ้ยเนาะ
แม่นครับผมครับ ซ่อมไปเบิ่งก่อน
ซ่อมไปเบิ่งก่อนเนาะครับผม ว่าจะแม่นบ่หรือจังใดท่านผู้ชม เอาเลยครับคุณปุ้ย
ครับผม
ครับ
เด่น 0 รอง 7 ครับผม
ครับ วิ่ง 0 เด่น 0 รอง 7 ครับ เป็น
ครับผม
ชุดบนล่างครับ
มี 08 ครับผม
08
ครับผม
ครับ
09 ครับผม
08 09 ครับ
06 ครับผม
06 ครับ
07 ครับผม
07 ครับ
04 ครับผม
04
74 ครับผม
74 ครับ
79 ครับผม
79 ครับ
73 ครับผม
73 ครับ อีกคู่ตัวไหนครับคุณปุ๋ย
ครบแล้วครับผม เก้าคู่
เก้า เก้าหรือแปด มีแปดดีครับ มี
ไอ้ 74 ไหนครับผม
74 79 73 ครับ หลักศูนย์มี 08 09 06 07 04
อ๋อ ไอ้มี 05 ครับผม
05 เนาะ
ครับผม 05 ครับผม
05 ตกไปท่านผู้ชม หลักศูนย์ จังหวะมีเก้าคู่ ผมเขียนก็ เอ้า ได้แปด
ครับผม
นะครับ ถ้าวิ่งนี่คือเด่นศูนย์รองเจ็ด แม่นบ่คุณปุ๋ย
แม่นครับผมครับ
เด่นศูนย์รองเจ็ดนะครับ ชุดเนี่ยเป็นชุดตรงๆ นะครับ
ครับผม
เน้นคู่ไหน
เน้น 08 ครับผม
08 ครับ
09 ครับผม
09 ครับ
06 ครับผม
06 ครับ
05 ครับผม
05 ครับ สี่คู่
ครับผมครับ
เน้นสี่คู่ตรงๆ เด้อท่านผู้ชมเด้อ ศูนย์นี่กะชนกับชุดล่างที่คุณปุ๋ยลงไปเนาะคุณปุ๋ยเนาะ
ครับผม
วิ่งศูนย์นี่เด่นศูนย์ ชุดล่างคุณปุ๋ยกะ <coughs> ติดศูนย์เด้อท่านผู้ชมเด้อ ศูนย์กับมาหลายสำนักนี่คุณปุ๋ยตอนนี้ โค้งสุดท้ายเนี่ย
ครับผม แต่ว่าศูนย์มาแฮงครับผม สูตรเลขล็อกครับ
ครับ ศูนย์มาแรง สูตรเลขล็อกคุณปุ๋ยว่านะครับ 07 นี่มานำกัน มันว่าเห็นจับ 07 เนี่ย
ครับผม
ถามมาคือว่าหลักศูนย์นี่จะอยู่หลักสิบแม่นบ่คุณปุ๋ย
แม่นครับผมครับ
หลักศูนย์กับเจ็ดนี่อยู่หลักสิบ
ครับผม
ตัว 07 70 นี่ต้องกลับตัวไว้นำ
ครับผม กลับแล้วว่าผมว่ามันเป็นตัวกลับตัวครับ
ครับ จะกลับแค่คู่เดียวท่านผู้ชม 07 70 เท่านั้น เพราะว่าศูนย์อยู่หลักสิบ เจ็ดก็อยู่หลักสิบ <coughs> <coughs> เก้าคู่ตรงๆ ถ้าถามคุณปุ้ยเนี่ย ถ้าความชอบในใจเนี่ย ชอบในใจเนี่ย งวดนี้นะครับ บ่แม่นชุดล็อกนะครับ หรือชุดที่คุณปุ้ยลง ชุดบนชุดล่างเนี่ย ชอบคู่ใด มักคู่ใด
ชุดบนชุดล่างครับผม
ครับ
ถ้าเป็นชุดบนนี่ ผมจะมักอยู่ 18 ครับผม
ชุดที่ลงชุดบน 18
ครับผม
ครับ
ตัวที่ชอบครับผม
ตัวที่ชอบถ้าเป็นชุดบน
15 18 ครับผม ชอบที่สองตัวครับ 15 18
15 18 มีลงให้บ่ ชุดที่ลงชุดบน
มีครับผมครับ 15 18
ครับ ถ้าเป็นชุดบนที่คุณปุ้ยลง จะเด่นที่ 15 18 นะครับ ถ้าชุดล็อกนี่นะครับ
ชุดล็อกนี่ผมจะมัก 06 ครับผม
06
06 กับ 08 ครับผม
เอามาชมนำกัน คุณปุ้ยว่าชุดล็อกนี่ 06 06 กับ 08 ครับท่านผู้ชม ครับ ชุดล็อก ชุดล็อกนี่ถ้าชอบนี่จะเป็น 06 กับ 08 นะครับคุณปุ้ย
ครับผมครับ
นี่ครับ ครับ ล็อกบัวใหญ่ด้วยพี่น้องครับ เป็นตรงๆ บ่าวเฒ่าลืมเขียนให้นะครับผม ชุดตรงๆ เน้นตรงๆ ครับ แต่ว่ากะกันกลับตัวไว้เนี่ย แม่นบ่คุณปุ้ย
ครับผม
มีโอกาสมาตกกลับบ่หรือจังใด
ก็มีสิทธิ์คือกันนะครับผมครับ
ครับ เอาท่านผู้ชม นี่ครับ ชุดล็อกบัวใหญ่นะครับ วิ่ง 0 0 เด่น 0 รอง 7 นะครับ เป็นชุดบนล่าง เก้าคู่ตรงๆ นะครับ หลักศูนย์ก็มี 08 09 06 07 04 05 โอ้ นะครับ หลักศูนย์นี่หกคู่เลยนะคุณปุ้ยเนาะ
ครับผม
เด่นคือ 08 09 06 05 เด่นอยู่สี่คู่นะครับผม มาแฮงอีหลีช่วงนี้ ศูนย์มาแฮงเลย <coughs> คุณปุ้ยว่าถ้าชอบ ชอบ 08 กับ 06 งวดนี้ ถ้าในชุดล็อก แม่นบ่คุณปุ้ย
แม่นครับผมครับ
ถ้าเป็นในชุดบนที่คุณปุ้ยลงให้จะเด่นที่ 18 กับ 15
ครับผม
ถ้าเป็นชุดที่ชุดบนที่คุณปุ้ยลงให้ แต่ว่าชุดล็อกนี่ก็ตรงกับชุดล่างที่คุณปุ้ยลงเนาะ 0 นี่
แม่นครับผมครับ
เอาท่านผู้ชมนะครับ ถ้า 7 ก็คือ ถ้า 7 มี 74 73 79
ครับผม
ถ้า 7 คือ 74 73 79 ท่านผู้ชม ชุดล็อก ถ้าท่านใดนะครับ จะซ่อมไปเบิ่งก่อนก็ได้ หรือถ้ามักถ้าชอบชุดนี้ก็จัดไปเลยท่านผู้ชม ชุดล็อกบัวใหญ่ตรงๆ นะครับ ครับ ชุดนี้ ศูนย์นี่มาแฮงติคุณปุ้ย
มาแฮงครับผมครับ ศูนย์นี่ เลขล็อกเก็ตนี่ครับ ชนทุกสูตรครับ
ครับ ชนทุกสูตรเลยล็อกเนี่ย
ครับผม
ครับ คุณปุ๋ยว่าชนทุกสูตรนะครับผม เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชม ล็อกบัวใหญ่นะครับ 16 ตุลาคม 2566 นะครับผม ปุ๋ยว่าศูนย์มาแรงโค้งสุดท้ายนะครับ ชนหลายสูตร เป็นยังไงครับ ทั้งบัวใหญ่เป็นยังไง ฝนหมดหรือยัง
ฝนหมดแล้วครับผม
หมดแล้วนะครับผม จักหน่อยก็จะเข้าสู่ฤดูหนาว <laughs> จะหนาวบ่บุปีนี้หรือจังไดนะครับ เอานะครับผม มาโค้งสุดท้ายเนาะคุณปุ๋ยเนาะ
ครับผม
จังไดท่านผู้ชมเพื่อชอบชุดล็อกก็คือเก้าคู่ตรงๆ เอาบ่าวเฒ่าจะรบกวนคุณปุ้ยส่ำนี้แหละครับผม
ครับผม
ครับ ขอบคุณคุณปุ้ยบัวใหญ่ครับผม ครับ พาเอฟซีโชคโชคมันๆ เฮงๆ เนาะคุณปุ้ยเนาะ
ครับผม
ครับ สวัสดีครับ ครับ เซียนพูดน้อยนะพี่น้องเนาะ ยังคงเอกลักษณ์ <coughs> เพิ่นพูดบ่หลาย เว้าบ่หลายเป็นท่านผู้ชม ก็จะมีแต่บ่าวเฒ่าเนาะครับ บางคนว่าบ่าวเฒ่าคือเว้าโดนแท้เนาะพี่น้อง ครับ ให้มันได้เวลาซื่อพี่น้อง ถ้าท่านใดบ่อยากฟังบ่าวเฒ่าเว้าหลายก็ลี่เอาเนาะครับท่านผู้ชม ลี่กอเอานะครับผม ในการทำคลิปกับบ่าวเฒ่า เว้าเพื่อว่าให้มันได้เวลาเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเป็นเอฟซีที่รับชมประจำก็จะเข้าใจ ถ้าบางคนเพิ่นชมก็จะว่า โอ้ พูดมากจัง บางคนเพิ่นก็ว่านะครับ คือเว้าหลายแท้ เดี๋ยวนี้บ่าวเฒ่าเพิ่นก็ว่านะครับ บ่เป็นหยังท่านผู้ชมพี่น้องนะครับ <coughs> เอา คุณปุ้ยนะครับ เซียนพูดน้อยนะครับ ล็อกบัวใหญ่เป็นชุดล็อกตรงๆ เก้าคู่นะครับผม งวดนี้บ่ได้ลงมาสามงวด งวดนี้เพิ่นว่ามั่นใจนะครับ คัดมาแล้ว เด่นมาแล้วนะครับ อยู่ในนี่แหละเพิ่นว่านะครับ วิ่ง 0 กับ 7 บนล่าง เด่นที่ 0 นะครับ 08 09 06 07 04 05 ถ้าติด 0 นะครับ 08 09 06 07 04 05 หลัก 7 คือ 74 73 79 <coughs> ครับ เพิ่นเน้นให้อยู่สี่คู่ 08 09 06 05 นะครับ เพิ่นเน้นสุดๆ เลยคือ 08 กับ 06 ท่านผู้ชม ขอโทษขออภัยนะครับ เอานะครับ แต่ว่าเพิ่นว่าศูนย์นะครับ มั่นใจมางวดนี้มีศูนย์แน่นอน ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับ ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุคน ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืนนะครับ ที่สำคัญขอให้เฮงๆ นะครับ ให้ได้โชค พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ